สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากคลิปสั้นๆ คลิปหนึ่งนะครับเอ่อคลิปนี้มาจากช่อง YouTube ชื่อ คนอ่านไพ่ครับ เห็นว่าพูดถึงอักษรรูนตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ รูนตัวนี้ชื่อว่าเตกวาสหรือบางทีก็เรียกว่า TEIWAZ นะคะ
ครับ เตกวาสหรือทีวาสเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเขาให้ความหมายหรือตีความรูนตัวนี้ไว้ยังไงบ้างนะครับ ประเด็นแรกเลยที่เขาพูดถึงคือบอกว่าเตกวาสเป็นรูนแห่งนักรบ และก็ชัยชนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะครับ เขาขยายความเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือในคลิปเนี่ยเขาก็เชื่อมโยงความเป็นนักรบว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแบบเอ่อการต่อสู้การรบราภายนอกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือการตระหนักรู้ถึงศักยภาพข้างในตัวเรามากกว่า
อ๋อ เหมือนกับว่าให้เรามองเห็นอาวุธที่เรามีอยู่แล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือพวกพรสวรรค์ คุณสมบัติ หรือว่าทักษะต่างๆ ที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัวหรือมองข้ามไป
งั้นชัยชนะที่เขาพูดถึงก็อาจจะไม่ได้หมายถึงการไปเอาชนะคนอื่นเสมอไป
อ่าใช่ค่ะ ตามที่คลิปนำเสนอนะคะ เหมือนการตระหนักรู้ในความสามารถตัวเอง แล้วก็ยอมรับมันมากกว่าค่ะ
เป็นช่วงเวลาของการค้นพบตัวเองว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ คลิปเขาเน้นว่ามันเป็นจังหวะสำคัญเลยนะ ที่เราจะทำความเข้าใจสิ่งที่เรามีดีจริงๆอะค่ะ
และพอเรารู้แล้วตระหนักแล้ว คลิปแนะนำให้ทำไงต่อครับ คือรู้เฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่รู้ค่ะ คือคลิปชี้ต่อไปว่า พอเรารู้แล้วว่าเรามีดีอะไร มีทักษะ มีพรสวรรค์อะไรเนี่ย ก็ควรจะนำสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้ประโยชน์ด้วย
อ๋อครับครับ
เพื่อให้เรามุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ
เหมือนนักรบที่พอรู้ว่ามีอาวุธอะไร ก็ต้องหยิบมาใช้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องเอามาใช้ให้เป็น
เข้าใจแล้วครับ คือเชื่อมจากการรับรู้ข้างใน สู่การลงมือทำข้างนอก ทีนี้เห็นว่าในคลิปมีการพูดถึงเรื่องพกครูนติดตัวด้วย อันนี้ยังไงนะครับ
ค่ะเขาคลิปเขาก็เสนอแนะว่าการมีรุนเตกวาซาร์ไว้ใกล้ตัวเนี่ย มันเหมือนเป็นเครื่องช่วยกระตุ้นพลังบางอย่างข้างในเรา เขาใช้คำว่าเป็นการปลุกพลังของต้นแบบนักรบอะค่ะ ที่เขาบอกว่ามีอยู่ในตัวเราทุกคน
ต้นแบบนักรบ Warrior Archetype
ใช่ค่ะค่ะ
คำนี้น่าสนใจนะครับ ในคลิปนี่คือหมายถึงพลังเหนือธรรมชาติ หรือว่าเป็นเชื่องจิตวิทยามากกว่าครับ
เอ่อจากที่ดูในคลิปนะคะ ดูเหมือนจะเน้นไปทางจิตวิทยา หรือว่าการปลุกพลังใจมากกว่าค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้พูดถึงเรื่องพลังเหนือธรรมชาติอะไรนะคะ แต่เหมือนเป็นการดึงเอาความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่น ความกล้า ซึ่งเป็นคุณสมบัติเชิงสัญลักษณ์ของนักรบเนี่ยออกมาใช้ในชีวิตจริงของเรา
เข้าใจครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจคือ เห็นว่ามีการใช้ภาษาอื่นด้วย มีวลีภาษาสเปน
อ๋อ ใช่ค่ะ มีการอ้างถึงวลี Despertar tus propios dones
ครับ มันแปลว่าอะไรนะครับ
แปลตรงๆก็คือ การปลุกพลอยสวรรค์เฉพาะตัวของคุณให้ตื่นขึ้นนะคะ
อ๋อ
ซึ่งคลิปก็เชื่อมโยงเรื่องนี้โดยตรงเลยกับการปลุกพลังต้นแบบนักรบที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ
แสดงว่าในมุมของคลิปนี้ การปลุกต้นแบบนักรบ กับการปลุกพรสวรรค์ของเราก็คือเรื่องเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ มันคือแก่นเดียวกันเลยที่คลิปพยายามจะสื่อออกมา ก็คือการใช้สัญลักษณ์ของรูนเตกวาสเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้เรากลับมาสำรวจข้างในตัวเอง แล้วก็ดึงเอาศักยภาพที่อาจจะหลับอยู่ หรือที่เราไม่เคยรู้ว่ามีเนี่ยออกมาใช้ให้เต็มที่
เป็นการเน้นพลังจากข้างในตัวเราเองจริง
ใช่ค่ะ พลังที่มาจากภายใน
ๆ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า จากข้อมูลที่เราคุยกันมาจากคลิปนี้เนี่ย รูนเตกวาสหรือ TEIWAZ ถูกนำเสนอในแง่มุมไหนเป็นพิเศษครับ
สรุปได้ว่าคลิปนี้มองรูนเตกวาสหรือ TEIWAZ เนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่คอยกระตุ้นเตือนเราค่ะ กระตุ้นให้เราหันมามองจุดแข็ง ความสามารถ พรสวรรค์ของตัวเอง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ กระตุ้นให้เรากล้าที่จะนำสิ่งเหล่านั้นออกมาใช้จริงๆ
ครับ
เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ เหมือนเป็นเครื่องมือสำหรับการเติบโตจากข้างในสู่ข้างนอกนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกจากคลิปนี้นะครับ
ค่ะทีนี้จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็น่าชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่าไอ้พวกสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูนหรือเครื่องหมายจากความเชื่ออื่นๆ มันทำหน้าที่เป็นจุดรวมพลังใจ หรือเป็นเครื่องมือช่วยให้เราค้นพบตัวเองได้ยังไงบ้าง แล้วแนวคิดเรื่องการปลุกตัวตนหรือศักยภาพภายในอย่างเรื่องต้นแบบนักรบที่เราคุยกันเนี่ย มันมีความหมายหรือมันส่งผลต่อการพัฒนาตัวเองในชีวิตจริงของเราได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันนะคะ
ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้สะกิดใจอะไรบางอย่างในตัวคุณบันทึกไว้นะ แล้วก็กดติดตามไว้เลย เพราะเฮียยังมีรูนอีกเยอะ ที่จะมาคุยกับคุณ แบบลึกกว่านี้อีกครับ